นะครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่กับแมวน้อยนะครับ แล้วก็เอ่อ อยู่กับสายน้ำนะครับที่เอ่อ กำลังพัดผ่านไหลก้นแมวน้อยอยู่นะฮะ เย็นมากนะครับ ผมก็วันนี้พอดีมาพักผ่อนนะครับ พักผ่อนแล้วก็มาถึงก็ฝนก็ตกเลยนะฮะ ตกก็เย็นชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเสียงเบาขออภัยนะพอดีไม่ได้เอาเอาไมโครโฟนไอ้หูฟังมานะฮะ ก็เพื่อนก็มองสายน้ำไปก่อนนะครับอ่า เนี่ยฮะสายน้ำนะครับ โอ้โหชัดมากครับ ชัดมากจนแมวน้อยแทบจะลงไปนอนกองกับน้ำเลยนะครับ ตัวนี้ใช้แปดศูนย์แปดถ่ายนะครับ ก็พอดีหนึ่งศูนย์สองศูนย์แบตเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะฮะ เริ่มถามหากินข้าวแล้วแดกไฟต่อนะครับ เดี๋ยวขอย้ายมุมแป๊บนะครับ อ่า นะครับก็ มีอ่าครอบครัวนะครับ พาลูกๆมาพักผ่อนแถวนี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็อ่าตรงนู้นมีเด็กเล่นน้ำอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากไปยุ่งอะไรมันนะฮะ มันก็รักเล่นของมันอยู่ เราไปแอบถ่ายสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ากำลังเล่นน้ำสนุกเลย ถ้าภาพสั่นมากขออภัยด้วยนะครับ พอดีมือแมวน้อยสั่นนะครับ เราจะแอบถ่ายชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าแม่ก็นั่งเฝ้าตรงเนี้ยนะครับ เล่นน้ำต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมอื่นบ้างนะฮะ ตอนนี้ถ่ายมุมนี้ก่อนนะครับ ผมรู้เพื่อนๆชอบน้ำผมจะเอาน้ำมาฝากนะครับ อ่า ลงเลยครับ ลงเลยลงลงลง เดี๋ยวแม่น้อยจะกรี๊ดให้ดูครับ ว่าถ้าเครื่องตกน้ำนี่นาทีชีวิตเลยครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆเป็นพยานนะครับนาทีฉุกเฉินครับเอาไม่ใช่ นี่ครับ น้ำใสมากครับโอ้โหใสจริงๆฮะใสยังไงก็ไม่เห็นแมวเลยเอ้ยไม่ใช่เห็นปลาเลยนะครับ เย็นมากครับตรงนี้ ดูสายน้ำไปนะครับแล้วฟังแมวน้อยบ่นนะครับ ตอนนี้สายน้ำกำลังพัดผ่านก้นแมวน้อยอยู่นะครับ ก้นเปียกแล้ว ครับก็ฝั่งนี้นะเป็นมุมที่แมวน้อยมานั่งพักนะครับชิวๆนะฮะ ก็ ดูน้ำไหลไปนะครับ อืม เย็นสบายดีนะครับ อ่าเผลอแป๊บเดียวนะครับ มีเอ่อมีคนมาเพิ่มแล้วนะฮะตรงนี้เหมือนจะเป็นอ่า คู่รักหรือเปล่านะครับ ทำอะไรกันเนี่ยอ่านะครับ ก็ไม่รู้มารอใครนะครับ ก็ยังคุยๆกันอยู่นะฮะก็แอบถ่ายเขานะครับ เป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็ทำไงได้เรามาคนเดียวอะไรเงี้ยไม่มีคู่นะครับ แล้วก็รอต่อไปนะฮะ เอาหาเอาหาอือหือ อืมดีจริงๆเลยนะครับ ชีวิตสบายจริงๆนะครับ สู้ตากล้องก็ไม่ได้ครับปวดหลังอยู่ตอนนี้ก้นเปียกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเวียนหัวก็ปรับเป็นจอเล็กนะครับ แต่ผมว่าคงไม่เล็กแล้วนะครับเพราะนี่ผมขยายสุดแล้วได้แค่นี้นะฮะ โอเคไปแล้วนะครับ โอ้โชคดีนะครับ ไม่ทิ้งเบอร์โทรให้บ้างเหรอนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว โอ้ นะครับผมพยายามไม่เคลื่อนไหวเร็วนะครับเคลื่อนจอเร็วเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเวียนหัวนะครับ อืมนะครับ มุมนี้นะครับ เราก็มาแอบถ่ายชาวบ้านต่อนะครับแอบ นะครับ ก็มุมนู้นครับ ก็มีอีกหนึ่งคู่นะครับกำลังมาสวีทกันตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมก็หมั่นไส้เหมือนกันนะครับ เข้าไปดูชัดๆอีกนิดนึงนะนะนะครับ โอ้โห นะครับ ตรงนี้ผมอยู่ไกลมากนะครับ ซูมระยะก็สักประมาณร้อยเมตรได้นะครับ ซูมนะครับก็นั่งดูเขานะครับ โอ้อิจฉานะครับ อืมแมวน้อยไม่มีเขาบ้างนะครับ แอบถ่ายชาวบ้านอ่ะนะครับ ก็ ผมจะขยับกล้องนะฮะปึ๊บ นะครับ ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมอื่นบ้างนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมเดิมนะครับ แต่ผมย้ายมาใหม่นะฮะแล้วก็ ด้านบนนะครับ ขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นนะเพราะผมขี้เกียจนะนะครับ ข้างบนตรงนู้นนะครับอ่าเดี๋ยวนะฮะซูมไปนิดนึงซูมสิซูมลูกซูมซูม เออ เห็นไหมฮะ มีน้ำตกข้างบนอีกนะครับ ถ้าขยันเดินนะครับ ขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็นะครับแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย นะ โอ้ย โอ้โหยังจะเซลฟี่เหรอไม่ใช่เอ้าเซลเซลเซลไปอ่านะครับ เซลเซลไปนะครับ แต่ว่า เราก็จะ แอบถ่ายนะครับแหมตามติดชีวิตไปสักนิดนึงนะครับ นี่ปรับโฟกัสละนะครับ ตามเลยนะ โอ้ย นะครับ ก็ ตรงนี้ก็มีมนุษย์แม่อีกหนึ่งท่านใช่ไหมฮะ ตอนนี้มนุษย์ลูกใครแล้วเนี่ย นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนอยากมาที่นี่นะครับ ก็ น้ำตกห้วยแก้วนะครับ อยู่ติดกับครูบาศรีวิชัยเลยนะฮะเพื่อนๆแวะมาได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าเข้านะครับ ผมฟรีหมดนะครับ ก็เลือกช่วงเวลามาด้วยฮะ เกิดคนเยอะเพื่อนๆจะไม่มีที่นั่งนะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยฮะ ตั้งป้อมเป็นครอบครัวเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมเดินมาตรงนี้แล้วนะครับ จากสะพานตรงนู้นนะครับ ที่เรานั่ง นะครับ เราจะ เดินไปฝั่งนี้นะครับ อ่าทางนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนเวียนหัวก็ปรับจอเล็กนะครับ ผมไปไปกันเลยนะครับ ผมจะค่อยๆกระดึบกระดึบไปนะครับ อาจจะเวียนหัวบ้างดีที่ขออภัยจริงๆนะครับ เห็นหัวแมวน้อยไหมครับ นะฮะหัวเกรียนๆอย่างเงี้ยครับ นะครับ ไปทางนี้ก็ดูนะครับ อ่าเจอต้นไม้ขวางทางด้วยนะครับ อันนี้เป็น สิ่งของประดับอะไรหรือเปล่า อืมผมว่าเป็นต้นไม้ธรรมดานะครับ แต่เขาไม่อยากตัดนะฮะ เราจะข้ามตรงนี้ไปนะครับ อ่ะไปต่อนะครับ เดินขึ้นเดินขึ้นนะ โอเค นะครับผม บนนี้อุ้ยอุ้ย อาจจะสั่นบ้างจริงนะฮะขออภัยนะครับ บางทีแมวน้อยก็สะดุดขาตัวเองนะฮะ อ่า มุมนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีคู่รักตรงนี้หรือเปล่า คู่รักหรือคู่เกย์ก็ไม่รู้นะฮะ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเส้นทางมันค่อนข้างโหดร้ายทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดิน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  เอาละครับ จะถึงแล้วนะครับ จะถึงแล้ว อึ๊บ ถึงแล้วครับ โอ้ ที่นี่คือหุบเขาเอ่อ หุบเขา หุบเขา ใช่ไหมครับ หุบเขาอิชิตันนะครับ โอ้ย อย่างนี้นี่เองนะครับแหม สุดยอดจริงๆนะครับ สมเป็นน้ำตกนะครับ มีอิชิตันมาทำตลาดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เต็มไปด้วยนะครับ อ่า ป่าไม้นะครับ ที่ อ่า ธรรมชาติพอสมควรนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงไก่ด้วย มันขันอะไรตอนนี้ นะครับ ก็ รอบๆนะครับ ตอนนี้แสงแดดกำลังแรงนะครับ แม้ว่าจะเริ่มห้าโมงแล้วก็ตามนะครับ ก็ จะ ฮะ อะไรเนี่ย ทางเดินเท้า โอ้ ขอบใจมาก แล้วดูทางเดินเท้าครับ อือหือ ทางเดินเท้าครับ กล้าเดินไหมเนี่ย จริงๆมันลงได้นะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพักไว้ก่อนละกันนะครับผม ถือว่าเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟละกันนะฮะ กับการมาท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับผม ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแมวน้อยจะไปป่วนที่ไหนก็คอยดูกันต่อไปนะครับผม งั้นก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับ